ฮัลโหลครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมเอนะผมวายเกมแม่วันนี้ผมอยู่กับในคลิปแจกรหัสนะผมก็ ฉลองหนึ่งร้อย subscriber นะผมก็เป็น ผมก็แอบไปฟาร์มนานแล้วก็ได้เวลาแจกแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ใครไวใครได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อกับรหัสไว้ ใต้คลิปนะผมใครไวใครได้นะใครมือไม่ไวผมบอกเลยว่าอดนะผมบอกไว้ก่อน รหัสนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันนะโอเค เอ่อรหัสนี้มีอ่าก็ตามที่เห็นในภาพนะผมนะเซเบอร์ไม่ใช่ วี สอง นะมันเป็น วี หนึ่ง นะผมท่านผู้ชมไปทำเอาเองนะผมขี้เกียจทำนะแล้วก็ อ่าขาดำนะผมขาดำก็ผมทำไปแล้วไฟสองข้างนะผมก็แล้วก็ผมใช้ตอนนี้ก็คือผลปีศาจก็คือผลช็อปช็อปนะผมก็ยังฟาร์มอยู่ที่จุดนี้นะผมนะเงินผมให้มาก็ประมาณห้าแสนเจ็ดนะ ห้าแสนเจ็ดเนาะห้าแสนเจ็ดหมื่นเนาะเอาไปเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ใครไว้ใครได้นะผมใคร ขอให้โชคดีนะผมใครใครไว้ใครได้นะขอให้โชคดีนะโอเคทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม goodbye ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมคลิปนี้ผมขอละผมนะขอท่านผู้ชมนะกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วก็กด subscribe ให้ผมหน่อยนะผมนะก็กดรูปตัวกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะโอเคนะ goodbye ครับผม see you again นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ